สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนเนาะ พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องน้องเดือนพี่น้อง ป๊าด มาเบิ่งคนน้อยพี่น้องเอ้ย อันเพิ่นอยู่ในมุ้งเด้อพี่น้อง อยู่กำเนาะ อยู่กำทางประเทศลาวก็สิแบบนี้ กำเย็น
บ่แม่นกำฮ้อน
แม่น
สบายดีพี่น้อง
ถ้าอยู่กำไฟคือตะกี้นะกำฮ้อนเนาะ อันนี้กำเย็น กินหวานพี่น้องเอ้ย
เหี่ยวแล้วพ่อบ่จังไห้
โอ้ย เพิ่นเหี่ยว อ้าย ป้าว่า ป้าว่าคลอดลูกบ่พี่น้อง
แอะ แอะ แล้วบัดนี้ เอาไปปงลงอีกเลย เอาผ้ามาเช็ด
ป้าว่าอยู่ในกำพี่น้อง
บักอัน
อีป้าว่าคลอดลูกติ
เดียดอันแม่ใหญ่ว่า
ป้าว่าอุ้มแอะเลยบ่
เปลี่ยนผ้า
นะ นี่เคยได้ลูกแม่ญิงนะ
น้องน้ำหนึ่ง
อีหยังอยู่
ไปได้คุณแม่กินข้าวแซ่บอยู่บ่คุณแม่ใหม่นี่
กินบ่ติบเลยเด้นี่
ป๊าดโธ่ แซ่บคัก
ได้ลูกใหม่ซาเฮาเนี่ยหัวจี้เขานี่ปั้นข้าวจี่ซ้ำแค้นนี่บ่
เออ แซ่บ
หัวยันบ่อิ่ม
เฮากินเบิดเทื่อละเป็นติ๊บ
เอ้า
ซ้ำแกได้หน่อย
ติ๊บน้อยซำนี้นะง้างไปจนอยากเบิด เพราะว่ายังว่าเขาว่าจี่น้อย
ป๊าด พี่น้อง ป้าว่าอาจสิได้ลูกผู้หญิงบัดนี้
ข่อยบ่เคยจับแม่ญิงพี่น้องเอ้ย ข่อยสิมาจับลองเบิ่ง
ว่าสิเป็นแนวใด
เราได้จักคน ผู้เดียวบ่
เราได้ผู้เดียว เราได้ผู้ชาย ผู้ที่สองนี่ก็ยังเป็นผู้ชายอยู่พี่น้อง
แม่น ผู้เบิ่งเขาว่าบ่แม่นผู้ชาย
บ่แม่นบ่
ไปเอกเบิ่งเขาว่าแม่ญิง
นี่ อันนี้แล้วนี่มันสวดกระโดดนี่
แล้วคนก็ตัวใหญ่
บ่ ก็ตัวใหญ่ก็มันบ่สมควร มันไปหนา เห็นลูกสาวข่อยมันไปหนา อันนี้นะ มันมาออกมา
ฮะ ปิ้งไก่
มันออก
กินหลายของแห้ง น้ำนมมันบ่อยากแห้ง ถ้าได้เขี่ยอันเขี่ยนั่นก็ต้ม ต้ม ต้มใส่ผักขะแยง ใส่หัวข่า ต้มสด
มันก็สิขี้ติดแล้ว บ่เอาผ้าอ้อมปู
เฮาคือใส่โล
ใส่โรงพยาบาล
หัวมันเนาะ
ลูกเฮาน่ะใส่อยู่โรงพยาบาลแล้วบ่ได้สอได้
ลูกเฮานั่นบ่ได้ใส่ <laughs> บ่ได้ใส่เสื้อใส่เป้ มีแต่ห่อใส่ผ้าห่ม ตุ้มใส่ผ้าห่มแล้วนะ
นี่ก็ได้
แค่นั้นนั่นแหละ
โอ้ย เด็กน้อยน่ะบ่ได้จักเจ็บดอก
จับในนั้นเลยบ่ ว้าย
โอ้ย พอเศรษฐีให้ก็บ่หลอนบัดนี้
ซื้ออันนั้นเด้อนาง
เด็กน้อย
เปียกมา มาเช็ดให้ก้น
เศรษฐีก็บ่หลอน พูดแล้วพอเพิ่น
มือใหม่เด้พอมือใหม่
สิมาหิวมาสั่นยังอีก
เดี๋ยวไปกินน้ำแม่
ไปกินของ
เพิ่นอยากบ่
เห็นแล้วน้องน้อยๆ กูน่ะ กูอยากเอาอยู่หน่อยๆ นี่มันบ่จักฮู้ภาษา ตอนนั้นมันย่างเป็นน่ะ กูบ่อยากเอา
เอา
ขี้คร้านนำ มีแต่ย่างกับย่าง เดี๋ยวนี้บ่คำตรงกูยังขี้คร้านแล้ว มันคลานมีแต่อุ้มกับอุ้ม จับกับจับ หลุดโป่งแม่ผัดไฟเลย ยังหน่อยยังหน่อยไปเลย แค่นี้น้อยๆ นั่นนี่แค่นี้ โป่งแม่
ถ้าประสาทบ่คมขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เปิดแฟลชก็บ่ได้ มันสลัว น้องน้อยเกินเอ้ยจันมาซะ
น้องน้อยเกิน
น้องเดือนสาวอยู่น้องน้อยนี่ลูก
อ้าว โอ้ย แต่แป้งอีหยี
สิดูดนมแม่บ่นี่ อ้าย สิดูดนม
เอาหว่างนี่เด้อบน เอาหว่างคอ
อันนี้อยู่กำพี่น้อง
บ่ได้มักเสดิร์ดบ่บน บ่ได้มักเสดิร์ด
คนอยู่กำก็ใส่มุอยู่มุ้งพี่น้อง อนาคตบ่อยู่กำพี่น้อง
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เพิ่นก็อยู่กำเพราะเพิ่น กำของเพิ่น
อันนั้นก็กำของเพิ่น
ไปกับมัน
เมื่อคืนนี้ม่วนเนาะ ม่วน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  ม่วนเฮิงเติบแล้วก็ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งแล้วสมัครปากแข็งกันเช้าตำหุ่งกับหุ่ง
ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง
เพิ่นน่ะม่วน เพิ่นม่วนอีหยัง
ตำบักหุ่งจบเด้อบัดนี้
จะอีหยังต่อบุเมื่อคืนนี้
จักอีหยังอีแม่ว่าเฮาก็ลืม
มีหลายบทบ่
บ่ได้นอนเบิดคืนเลยนะเพิ่นน่ะกะ โอ้ย ป้าว่า
มีบ่หายแค่แหละ
ป้าว่าเพิ่นอยากได้แล้วเนาะผู้หญิง หัวขวัญป้าว่า
เลี้ยงเฮ้ย มึงบ่ต้องป้อนข้าวป้อนน้ำให้กูเอิ้นแม่ กูก็สิเอิ้น
บ่ไหวบ่
บ่
มึงสิอันเอาง่ายอีหลีบ่สั่ง กูใส่ดำไฮ่ดำนาได้ กูสิเลี้ยงเอาอยู่ดอก
เออ เลี้ยงแล้วแหละ ใหญ่ดำกะดำเลย ส่ำลูกหั้นแหละ ส่ำแม่ใส่ลูกหั้นแหละ เอา
เออ
ไปเอาเอิ้น เอิ้น
อีร้อยตักน้ำให้แม่กินแน่
ได้
อีร้อยเฮ็ดกินให้แม่กินแน่
หัวสวน อีร้อยล้างถ้วย
ตกลง ตกลงกูเป็นลูกหรือเป็นคนใช้
เอ้า
มาสิ
พ่อเฮ็ดเวียกได้
นี่เดี๋ยวจะมาสิอาบน้ำให้
อาบมันจะ
อาบน้ำอุ่นบ่คนน้อยนะ เสียบแล้วแหละ
เอาไว้นี่แหละแม่ เดี๋ยว
ข่อยนะ ข่อยนะบ่ได้เคยอาบน้ำอุ่นให้ลูกจักเทื่อ
กะโตเท่ากันน้อยแต่เนาะ เสื้อตัวน้อยๆ
หนาวปานใดก็บ่เคยต้มน้ำอุ่นให้อาบให้ลูกจักเทื่อ
เสื้อภายนอก
เอาแต่เปิดได้มันก็สิอุ่นพอดี
ส่งอันอยู่
ม่วนคือกัน
นมกินนมแลคโตเย็นพี่น้องเอ้ย
บักกัน บักเบิ้ล
เวลาคนน้อยไห้พอได้หยอดให้กิน เพราะว่าน้ำนมแม่บ่ทันมา
น้ำมันจนเขียว
บ่ทันมีจักดีบ่น้ำนมนะ
น้องนี่นะคะ น้องนี่สิเมื่อ
บีบก็บ่ออก
จังหน่อยแม่มา
สองสามมื้อเนาะ
ไปเมื่อแค่
เฮาน่ะสองคืน เฮาน่ะ สองคืนน่ะมาเฮาน่ะ
อันนี้เฮ้ยผู้น้อยโตนะ เอาอีก
มานั่น
จะคนแหละ ผู้ดีงามเนาะ ผู้ดีงามเลย หนีไปใช้ หนีเลย บ่ยังสิมาอยู่
เหี่ยวใส่
มาเบิ่งอาการพี่น้องเอ้ย ไข้แน่ กินข้าวกะแซ่บเพิ่นว่า บ่ได้เมื่อยคือมื้อวานนี่ติ
วานนี้ยังเป็นลม
มื้อวานนี้มาฮอดตอนค่ำนะ เมื่อยแฮงบ่เฮ้ย ความรู้สึกนะ
มันยังแบบ ยังรู้สึกคิดภาพเจ็บแล้วมันยังสั่นอยู่
มาเมื่อวานนี่สั่นดุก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  มาผัดอาบน้ำเนาะ อยู่กำ กินหวานแล้วไปอาบน้ำ มาเพราะว่าเอาผ้าตุ้มมาสี่หาอัน เพิ่นอยากซอกเพิ่นนะ เพิ่นสั่น
บ่ ต้มน้ำฮ้อนให้กอดเถอะ
อยู่ใกล้ฮ้อนบ่ได้ยังว่าน่ะ
หนาวแฮง
อยู่กำเย็น
บ่ ว่าจึงว่าอันอยู่ใกล้ฮ้อนบ่ได้ เขาเจ้าบ่ให้ถืกควัน บ่ให้ถืกไฟ
เออ ผู้บางคนก็อยากได้ลูกผู้หญิงมาเผาครับพี่น้องเอ้ย สิได้อยู่บ่เด้ ผู้บางคนก็ได้
มาเผาหลานสาวแต่จนเดิกเมื่อคืน
ได้ออกมาผู้ชายก็มาเปลี่ยนเอา เพราะมันยังน้อย เปลี่ยน
เขาก็อยากได้ผู้หญิงคือกัน เขามาสิหาย
เพิ่นน่ะอยากได้ผู้ชาย พ่อกับแม่เพิ่นนั่น หากอันนายท่านเพิ่นน่ะอยากได้ผู้หญิง
นายท่านใหญ่นะ
เออ นายท่านใหญ่สองท่าน
แต่ผู้อันพ่อกับแม่เขาเลยอยากได้ผู้ชายก่อนว่า บัดแล้วผัดจ่มบ่มีผู้อันไถไฮ่ไถนาให้บ่
หมายเท้าเคยแล้วเนาะ ไถอีกอะ ลูกชายมันบ่ปานใดเด้ คันบ่เคย
อยากเป็นผู้ชาย อยากเขาว่าผู้ชายเดี๋ยวโอ้ย
บางคนมันใส่บ่ได้เนาะ
อ้าว อันหมอสั่งให้ไปซื้อนั่นซื้อนี่ ออกแล้ว ออกแล้ว เงี่ยงหูฟังบัดยัง เออ อยู่ อ้าว ยังบ่ทันออกว่ะ
จำอันไปเผาเมียอบ
บ่ได้เออหน่อยใด เออ นั่น
นาทีก็
เป็น 20 นาที
ให้อันผัวมันเข้าไปนำก็ยังไค ให้แบบญาติเข้าไปนำผู้หนึ่งยังไค อันนี้เราบ่ได้ให้ไผ ลูกหลานจักออกบ่ออกแล้วพากันไปพังอยู่แน่
เขาบ่ให้ผู้ชายเข้าเด้ มันหลายคนคลอด เขาย้านแนมหั้นแนมนี่
ไปก็คือง่ายตาย บ่ได้ยาก
อันนี้อยู่เมืองไชยภูทองก็ให้ผัวเข้านำ ตอนคลอดพี้ก็ให้ผัวออกนะ
อัน
ตอนสิคลอดพี้
เอาไปจักแม่นจักชั่วโมง จักได้บ่ได้เลยปิดประตูแม่น
เออ
อันผู้ญาตินี่ก็เนาะ เป็นห่วงหั้นนะเนาะ ของอัน
เฮานะ เฮานั้น อันเข้าห้องคลอดแล้วก็คือว่าเข้าไประเบ่งออกโลด เข้าไปแล้วก็ฮ้องญาติมาฮับเอาลูกเลย
ฮอดยามมันออก
มันสิออกแต่อยู่หน้าประตูพี้ นอนได้อยู่พื้นก็มี เตียงบ่พอ ตอนเฮาไปได้นะ
มันบ่ทันได้อันนั้นดีเบิดหรอก
ดีอยู่ใด อันนี้มันอัน
ฝึกหัดเขา
ฝึกหัดมันแต่เช้าหลาย
ผู้ใหญ่เขาลงมาเขาก็ว่าม่วนว่าดี
จนสวยแล้วแม่เฒ่าเขาจั่งได้ลงมาเนาะ เขาลงมาแล้วก็พอดีได้ ตอนเช้านะเขามีแต่ถ่าให้เบ่ง เขาถ่าให้เบิ่งอาการ
สุข่อยไปแต่ไปแต่
เขามาแล้วเขาหาอันพวกสามคนแต่สิแตกคือว่าพวกเจ้า
ลาเลยพี่น้อง คลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ
เปิดกล้องมาเป็นลา
กราบสบายดี